สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับ RPA Robot Channel นะครับ ช่องของเราจะเป็นการนำเสนอถึงตัวอย่างการนำเข้า RPA จุดเปรียบเทียบของ RPA ทู และข้อควรระวังก่อนการนำเข้าครับ โดยเนื้อหาในวันนี้จะเป็นเรื่อง ตัวอย่างการใช้งาน ROBOTEE ของบริษัทอุตสาหกรรมการผลิต เรื่องในวันนี้จะเป็นการสัมภาษณ์คุณณัฐพงศ์ผู้ใช้งาน ROBOTEE ที่เป็น RPA Robot ของบริษัทแห่งหนึ่ง ผู้สัมภาษณ์ชื่อแตม เป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทผู้ให้บริการ ROBOTEE บริษัทของคุณณัฐพงศ์เป็นโรงงานจำหน่ายมอเตอร์ ที่มีการนำไปใช้ในอุปกรณ์หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำ พัดลม สายพาน หรือลูกกลิ้งตามในโรงงาน เป็นต้น ก่อนอื่นขอทราบเหตุผลที่เราใช้งาน ROBOTEE ที่นำ ROBOTEE มาใช้ในตอนนี้คือแผนกจัดซื้อครับ เรื่องแผนกจัดซื้อเนี่ยต้องขอบอกก่อนว่า โรงงานมีทั้งหมด สาม แห่ง แต่ละแห่งก็เคยมีเจ้าหน้าที่รับผิดชอบแผนกจัดซื้ออยู่ประจำ ค่าใช้จ่ายในการซื้อวัตถุดิบหรือ part ต่างๆอยู่ที่ประมาณปีหนึ่งสามร้อยล้านบาท ทีนี้ภายในมีการตัดสินใจให้ลดคนเนื่องด้วยผลกระทบของโควิด สิบเก้า จึงจำเป็นจะต้องลดเจ้าหน้าที่ของแผนกจัดซื้อให้เหลือแค่คนเดียว แน่นอนว่านี่คือการจะให้คนคนเดียวทำงานในส่วนที่เคยทำกันสามคน แถมอยู่กันคนละที่ ดังนั้นทำแบบเหมือนๆที่เคยมาไม่ได้อยู่แล้ว และตอนที่กำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดี ก็มีโอกาสได้เห็นใบโฆษณาของบริษัทคุณ ก็เกิดปิ๊งขึ้นมาเลยว่านี่แหละ แล้วก็ติดต่อเลย ไม่ทราบว่าตอนนี้ใช้ ROBOTEE ทำงานตรงส่วนไหนอยู่ การทำงานของฝ่ายจัดซื้อบริษัทผมคือ จะมีเอกสาร purchase order ในรูปแบบกระดาษมาจากฝ่ายผลิต พอรับมาแล้วเจ้าหน้าที่ของจัดซื้อก็จะไปค้นหา vendor ที่เคยมีประวัติการซื้อขายวัตถุดิบหรือ part ตัวนั้นๆ ในระบบ อี อาร์ พี ของบริษัท แล้วก็ติดต่อไปขอราคา จากนั้นพอได้รับใบเสนอราคามา ก็ทำการ confirm order กับปลายทาง แล้วค่อยลงทะเบียนในระบบ อี อาร์ พี อีกครั้ง ที่ให้ ROBOTEE ทำตอนนี้คือการหา vendor ที่ขาย part ขอใบเสนอราคาเปรียบเทียบ เลือก vendor ที่เหมาะสมกับการสั่งซื้อ แล้วก็ลงข้อมูลที่ confirm การสั่งซื้อ งานพวกนี้ให้เป็นอัตโนมัติ แล้วในการทำงานจริงก็ไม่ใช่ว่า robot จะไปทำเป็นอัตโนมัติให้ทั้งหมด แต่เป็นในรูปแบบ robot ทำงาน staff ตรวจสอบ robot ทำงาน staff ตรวจสอบ เป็นวงจรแบบนี้เสียมากกว่า พอทำงานที่ว่าให้กลายเป็นอัตโนมัติแล้วลดเวลาไปได้เท่าไหร่ แรกๆผมก็กังวลนะครับว่าจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้สามารถทำงานในปริมาณเท่าเดิม ได้ด้วย staff หนึ่งคนกับ robot ได้จริงๆ ดังนั้นผลลัพธ์เท่ากับว่า ลดเวลาได้เท่ากับที่ staff สองคนใช้ทำงานครับ เท่ากับเวลาของสองคนเลยเหรอครับ ประสิทธิภาพดีขึ้นน่าดูเลยนะครับ ผู้สัมภาษณ์กล่าว จากที่ลองใช้ ROBOTEE มีข้อดีอื่นนอกจากเรื่องลดเวลาอีกไหม คงจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายของการจัดซื้อต่อปีครับ ลดลงไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านๆมาส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่จะทำการสั่งกับ vendor ที่เคยมีการดีลกัน เรื่องการขอใบเสนอราคาเปรียบเทียบเองแม้เคยมีการทำอยู่ก็จริง แต่ก็อาจจะสักสองสามเจ้า ตอนนี้พอมาพอมาเป็น ROBOTEE ทำการ list up vendor และก็ขอใบเสนอราคาเปรียบเทียบอย่างน้อยห้าเจ้า ทำให้มีโอกาสได้พบและเลือกซื้อกับ vendor ราคาถูกกว่าเจ้าใหม่ๆที่ยังไม่เคยได้ดีลด้วยเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านี่คือประมาณ สามสิบ ล้านบาทเลยนะครับ เมื่อเทียบกับค่าใช้จ่ายที่เสียกับ ROBOTEE แล้วเรียกได้ว่าสิวๆแต่แต่ได้ผลสุดยอด ในฐานะคนจากบริษัทได้ยินว่าเป็นประโยชน์กับผู้ใช้งานก็ดีใจครับ ผู้สัมภาษณ์กล่าว ตอนเริ่มจะนำ robot มาใช้มีอุปสรรคอะไรไหม ไม่นะครับ แค่ลงระบบ อี อาร์ พี ในคอมของที่บริษัทคุณเตรียมมาให้ก็ทำงานได้แล้ว สะดุดนิดหน่อยตรงที่จำเป็นต้องให้แผนกไอทีจัดการเรื่อง Security เพื่อเชื่อมต่อกับเครือข่ายภายในของทางผม แต่ก็เรียบร้อยดี นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาใดเป็นพิเศษ แผนกไอทีบริษัทผมถ้าทำพวก set up คอมพนักงานใหม่หรือแก้ปัญหาเครือข่ายอะไรแบบนี้แล้วก็ได้อยู่ แต่จะให้แต่จะให้เขียนโปรแกรมทำงานแบบอัตโนมัตินี่ทำไม่ได้ครับ ไม่มีประสบการณ์ตรงนี้ ทำให้ทีแรกก็กังวลว่าจะมีปัญหาหรือเปล่า แต่ทางคุณเขียนโปรแกรม robot ให้หมดเลย จึงสามารถทำงานได้อย่างเรียบร้อยโดยทันที สำหรับคุณแล้ว ROBOTEE คืออะไร ทีแรกผมคิดว่า solution แบบบริการอย่าง ROBOTEE เนี่ย มันเป็นการแย่งงานจากพนักงานที่ทำอยู่ในปัจจุบัน แต่พอมาเจอกับบริษัทตัวเองที่ลดคนก่อนแล้ว ROBOTEE ค่อยมา ทำให้ตอนนี้มองเหมือนว่าเป็นลูกน้องที่พึ่งพาได้ ทำงานเงียบๆแต่ได้ไม่ไม่ผิดพลาดครับ หน้างานเองก็ชมกัน ตอนนี้มอบงานให้ ROBOTEE ก่อนเลิกงาน แล้วมาตรวจสอบผลในเช้าวันถัดไปกันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว ทำให้พนักงานไม่ต้องนั่งทำโอทีเลย หลังจากนี้มีงานที่จะใช้ ROBOTEE ทำอัตโนมัติอีกไหม ต่อไปก็คงเป็นงานของฝ่ายบุคคลครับ กำลังคิดว่าจะฝากเรื่องการตรวจสอบการควบคุมเวลาตอกบัตรเข้าออกงานให้ ROBOTEE ทำได้ไหม เพราะพนักงานของโรงงานมีจำนวนเยอะมาก และงานที่ว่าเป็นงานแบบ routine ตายตัว ทางเราก็จะพยายามทำให้ ROBOTEE สามารถช่วยกันในการปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานของบริษัทคุณได้ครับ ผู้สัมภาษณ์กล่าว ก็จบแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ ถ้าอย่างไรก็ขอความกรุณากดไลค์และ Subscribe ด้วยครับ ถ้าอย่างนั้นเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย